หนูมาลีเป็นลูกแมวเมียว
ของเด็กนะคะป้ายนี้นะ
ไอแพดมาโหลดอะไรไว้ในนี้เนี่ย
ไม่นะ
มันแอบดูหนังในนี้เหรอ
โหลดอะไร ลูกค้ากัน <coughs> สเวตเตอร์ฮู้ดเด็กค่ะ เกรด A ผ้าใหม่ๆเลยพี่ รีบขายรีบ หมดนะ อันนี้คือหมดยังวะหรือว่ายังมี
ไม่รู้ว่าจำ list ไม่ได้ มี list เปล่าวะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยพิมพ์ตั้งนานอีสัตว์หกลง
ลิซซี่ แชมเปี้ยนบิ๊กโลโก้ ของเด็กนะอันนี้ของเด็กนะพี่นะ
โอ้ยโห มาถึงก็แชมเปี้ยนเลย โอ้โห CK แพงนะบอกก่อน
ของเด็กอ่ะมันสต็อกมีไม่เยอะมากหรอกพี่ ไม่เหมือนของผู้ใหญ่
แต่เราคิดว่าเขาน่าจะเริ่มขายกันแล้วเนาะตอนเนี้ย
ก็เราขายไปตั้งเท่าไหร่แล้วอ่ะโอ้โห CK ค่ะพี่ แพงๆเลยนะของเด็กเนี่ย แจ่มๆเลยนะพี่นะ สีสดๆนะคะ สวยๆ จึ้งๆ ไปเลยแม่ 3,500 ก็พอ
สวยตุ้มสวยตุ้ม อุ้ย ไอ้นี่มันไอ้นี่นี่หว่า สนูปรีจ้าเลยหน่อย เอาไปซักนะ แต่อย่างสวยอ่ะ เด็กหญิงเด็กชายใส่ได้นะคะพี่ ใครจะขึ้นเหนือบริจาคช่วงนี้นะ คนบริจาคเสื้อกันหนาวเยอะนะ
วอลคอม
ฮัลโหล
โอ้ย
คีตี้
เด็กชายเด็กหญิงนะพี่นะ เด็กชายเด็กหญิงเลย
นี่ด้วยนะพี่เมย์ไปวาง
ฉันใส่ไม้แขวนหมดแล้ว
โอนนาวีเอาใส่ของไปผ่านใช่
ฉันใส่ไม้แขวนฉันใส่ไม้แขวนไปแล้ว
น่าจะต้องวางแหละเล็ม
เออ โอ้ยฟาดตาตัวเอง สูง
เออวาง
เดี๋ยวก่อน นี่
ใส่มาแขวนมันเห็นทรงไงพี่โอ้นาวีตัวนี้สวยว่ะ
นี่
โอ้โหยังหล่อเลยอ่ะ
ไปจับให้ฉันหน่อยดิ
หล่อมากเลยอ่ะ
นี่เป็นไง
3,500 บาท รีวิวส่งฟรี กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งพี่เราขายถูกนะของเด็กอะ่ะ เขาขายกันแพงกว่านี้นะ ถ้างานสวยๆอย่างนี้นะ โอ้โห JanSport ตัวนี้ยังหล่อพี่ หล่อมากเลยครับ โอ้โหงาน US นะคะพี่หาได้เยอะนะลูกนึงนะ
เท่ๆไปเลย
ลูกนึงได้กี่ตัวนะ150เนาะ
10ใครจะรับรีวิวรับนะพี่รีวิวหนูไม่มีหลุดจองเลยไนกี้ของเด็กอะรีวิวคือแบบ
จริงไป
ใช่
ปัง
แล้วแบบลูกค้าแบบรีวิวอีกไหมอะไรเงี้ย
ป้ายนี้สวยจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยพี่บางออนจ่าขายขายดิบขายดีนะจ๊ะ
ลูกค้ามีแต่ถามนะเลยนะ
รีวิวจริงจากลูกค้าจริงไม่ใช่หน้าม้านะคะของเรา เพราะว่าเราไม่กล้าพี่เราอาย นอกจากแบบอย่างมุกไลฟ์แล้วหนูมาคอมเมนต์แบบร้านนี้สวยจังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะแบบแซวๆกันเล่นอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ถ้าอยู่กันครบอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นคือของจริง
NFL
โอ้โห Adidas big logo สวยมากแม่
สต็อกของนี้
โอ้โห แล้วใครมาสารแหน่ตัดป้าย
ต้องไปเช็คสต็อก เพราะว่าที่นี่เราเหลือ10กว่าลูกเองไหม10กว่าลูก
ของเด็กไงเด็ก โอ้โห พี่เอ้ย ไปไหนอะ งานเด็กไปไหนกันหมด Adidas big logo ค่ะพี่ของเด็ก อุ้ยเธอฉันใส่ไซส์เด็กเหรอดูพี่ดิ
ไม่หรอก ไม่ได้หรอกอยากใครไม่ได้หรอก
ของเด็กโตพี่ พูดจริง
จอแดนนะคะผม Air Jordan ครับ
big logo นะคะ บางคนซื้อไปบริจาคเอาจริง
พี่แม่อันนั้นไม่ต้องนะ
อะไร
ไม่เอาเฉพาะนี่
แบรนด์
เอาเฉพาะแบรนด์ เดี๋ยวมันไม่พออีกมันยาวอีก
เยอะ
เยอะ
มินนี่อันนี้คือมินนี่เหรอ
นี่ไป ไม่ถึงลงยังไม่ถึงครึ่งเลยนี่
เนี่ยพี่มีเด็กหญิงเด็กชายเนี่ย เราอ่ะ
อุ้ยเฉียงโทรศัพท์ปะ
ก็จะมีบริจาคทุกปีนะคะพี่
ซาร่านะตอนนี้
เสื้อกันหนงกันหนาวพี่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าบางคนอ่ะพี่ไม่เคยซื้อของกันเลยนะทักมา มีบริจาคเสื้อกันหนาวไหมพอเราบอกไม่มีเรากำลังจะพิมพ์ต่อว่าเราบริจาคเองทุกปี
ขอรับบริจาค
พี่เขาบล็อกเลย
โอ้มีคนมาขอแล้วขอให้เราบริจาคอ่ะโอ้ยเยอะพี่แต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช่
ยังไม่ทันพูดเลยอ่ะ
จริงๆไหมเพราะทุกวันนี้เนาะ
มิดเยอะ
แต่เราเนี่ย
VL
ฝากขนส่งไปบริจาคถึงที่เลยขึ้นไปบริจาคถึงที่จริงๆเลย
ใช่แล้วขนส่งก็คือเราสนิทกันแล้วพี่เขาอะไปทุกปีเขาไปเองอะพี่คือแบบไว้ใจได้อะ
อืม อืม แต่บางทีทักมา ขอรับบริจาคขอรับบริจาคเราก็ไม่รู้ <laughs> นี่ อุ้ยหนาวหนาวพี่
ลมเย็นเลยพี่
เนี่ยเห็นปะถ้าใครที่มีเสื้อกันหนาวนะวันนี้ยังไงก็ได้ขาย
ใช
ใครที่ยังไม่ได้ซื้อไปติดร้านไว้ก็ไม่ได้ขายกับเขา
่ โอ้โห ซาร่า
ซาร่าฉันก็ได้นะซาร่า
ไม่ใช่ซาร่า
อืมเต่านินจา
คือบางคนน่ะ ซื้อไปบริจาค
ใช่
มีลูกค้าเนาะซื้อแล้วให้เราอะ
อืม
ส่งไปให้อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะพี่
อย่างแบบเหมือนกระสอบเปิดให้ดูมันไม่ได้แบบเป็นกระสอบให้เลือกอะค่ะ
อ่ะเปิดคาบี้
เนี่ย เท่าไหร่คะ
จัดไปที่
3,500 บาทจ้า
3,500 บาทค่ะ
รับรีวิวส่งฟรีด้วย
เอาเลยพี่
ใครจะซื้อบริจาคบอก พี่ขอส่งในนามพี่ได้ไหม พี่จะไปบริจาคที่วัดนั้นวัดนี้
45 กิโล
อันนั้นนี้ได้นะคะ
จอแดน big logo แล้วคือแบบ
จอแดนดิ
ปัก
ประมาณเท่าไหร่หรือว่าราคาหรือว่าอะไรคะ
แน่นๆกลางอก
ถ้าใครบริจาคตามมูลนิธิ
จำนวนตัว
โรงพยาบาลวัดอะไรที่เป็นชื่อพวกเนี้ยพี่เราจะส่งฟรีให้ถือว่า
จำนวนตัว จำนวนตัวก็จะ
ได้ร่วมทำบุญกันนะคะแต่ถ้าใครส่งไปในชื่อบุคคลน่ะ
อาจจะรอที่จบ ค่ะจะรอ
ไม่ได้นะ เนาะ
อืม
ค่ะใช่
โอ้โห Under Big Logo
แชมเปี้ยน โอ้พี่ใครรับรีวิวเอาเลยเร็วๆเลย
มันมีราคามีสองเกรดอะค่ะเกรด
มันดีมาก
A ก็จะอยู่ที่3,500
คือดีค่ะคือดี
เกรด B ก็2,900
อะไรอะ ประมาณกี่ตัวคะ
เกรด A สอง
150ตัวบวกลบพี่ร้อย
มันไม่ได้แบรนด์เลย
ปกติน่าจะนับได้เลทประมาณ
Under Big
มันเป็น
นี้แหละ
Logo
กระสอบ
รับจ้าขอบคุณค่ะคุณพี่
อุ้ยขอบคุณคะ
ขอให้ขายดิบขายดีเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ
ไม่มีจ้า
โอ้โหน่ารักจังแก๊ปค่ะ
คุณพี่ทักทิ้งไว้เลย เดี๋ยวแคร์ขออนุญาตรีวิวกันก่อนนะ เพราะวันนี้งานเยอะนะคะ ก็จะเหลือแบบ ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ย น้องๆแอดมินอีก80คนลาใช่ปะ
แต่ว่าคือพี่จะบอกว่าถ้ามา
รับพร้อมกัน
ลาพร้อมกันเลย
รัดเซลล์
อย่าง เรื่อง
ได้ทุกตัวนะคะโชว์ให้ดูทุกตัวเดี๋ยวอันนี้ไว้ให้แคปตอนจบคลิปนะ
ใช่
สำหรับพี่ๆท่านอื่นสนใจสามารถสั่งซื้อได้เป็นกระสอบใหม่ป้ายเดียวกันนะคะ
งานโดยรวมสะอาด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ เอาไปซักทำความสะอาดกันอีกทีนะคะ ผ้าเวลาเปิดมามันจะแข็งแล้วไม่เป็นทรงนะพี่ แต่เวลาพี่เอาไปเสร็จซักรีดอ่ะ โอ้ยผ้านุ่มหอม
มัดยอมน่ารักว่ะ
นุ่มหอมฟูเลย
หอมจดเลยพี่หอมจดเลย ภาษาเหมียว
หอมจดเลยหวานจดเลยพี่
หอมจดเลยนะ เด็กชายเด็กหญิงได้หมด
ป้ายกระทิงที่ได้รับแล้วจ้ะ2ก้อนสวยมากขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ยไวเนาะ
ขอให้คุณพี่ขายดิบขายดีมีกำไรเยอะๆเก็บเงินเก็บทองไม่ทันเลยนะคะ
เห็นไหมส่งด่วน พี่เขาส่งด่วนไป
ถึงเร็วเนาะคุณพี่
ถึงแล้ว ลาล่าลาลาโมลาลาโม
ใครที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะพี่สามารถให้พวกเราส่งด่วนได้เลย
ถ้าส่งตามระยะทางจ้ะ
ตามระยะทาง
แต่ถ้าซื้อ2ลูก3ลูกมันคุ้มอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าค่าส่งลูกหนึ่งก็แบบ150 200ราคาเท่าไหร่คะ พี่เกล
3,500ค่ะของเด็ก
มีคนรับแล้วเหรอ
ใช่เธอสวยปังมากอ่ะ
ไม่ให้เหรอเก็บไว้ก่อน
พี่เม่ turn on the right นี่ตรงนี้ นี่ไง
3,500ของเด็กนะเป็นเกรด A นะลูกค้าผ้าค่อนข้างสะอาดนะลองสั่งไปดูได้นะจ๊ะ
โอนาวีสวยมากสว่างขึ้นอีกเฉดหนึ่ง
อุ๊ย
ไม่ออกก่อน
อยากได้แบบนี้ให้ลูกสาวอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะเป็นปัด
มีทั้งเด็กหญิงแล้วก็เด็กชายเลยค่ะ
ดิ
ของผู้ใหญ่ก็มีนะผู้ใหญ่เรารีวิวไปเมื่อตอนกลางวันนะคะ
ใช่
ไอ้มุกสีเหลืองไอ้มุกของ
เธอเด็ก
อุ๊ย
นี่เป็นหน้าหมีเดี๋ยวเราไปวางให้
นอน เธอว่าคนอื่นได้ไงหน้าหมีเหรอ
หน้าหมี
อุ๊ยสีเหลือง
เธอเห็นสีเหลืองเธอเห็นสีเหลืองแพ้
สวยมาก
แพ้สีเหลืองไอ้มุกบอก
โอ้ยแก๊ปมาอีกแล้วเหรอ
เนี่ยสวยๆพี่ อุ้ยแบบลายจุดก็น่ารักเนาะมันมีสีพื้นมีลายมีสกรีนค่ะ
มีแบรนด์ให้ลุ้น มืดไวมาก5:30ก็คือ เหมือน6 โมง
จริง ปูม้า
ยังอีกเหรอเลย ยังอีกเหรอ
มันเยอะเธอ150ตัวนุ่นน่ะ
เยอะ
พี่พูม่าสวยมากบิ๊กโลโก้ไปคัดแยกทำราคานะจ๊ะบางทีใส่แขวนมันอาจจะไม่สวยเพราะไม้แขวนมันเป็นของผู้ใหญ่ไงแต่มันเห็นทรงไงปะ
โอ้ย ไม่หรอเลยอันนี้ไม่ได้ ทำไม่ที่ ที่จะไปวางไปถ่ายรูป
อันนี้มันลายทหารนะนี่ เนี่ยลายทหารสวยๆเลย
เป็นซิปหน้าด้วยแล้วก็เป็นสวมนะคะ
ซิปสวมรวมกันเด็กประมาณ3ขวบถึงประมาณ5-6ขวบอะพี่เนาะ
ถึง10ได้
10ได้อยู่อะแต่ต้องตัวเล็กๆไม่ใช่10ลูกเธอนะ
ลูกคน10เหรอ
เออ
เอ็ม
ใช่เหรอ
ใช่ ถ้า 10อย่างนั้นน่ะใส่ไม่
ทำไมอ่ะ
สิบสาวไงอันนั้น10ใส่สาวไง
ได้ เออ
10 ขวบ
ไม่ได้ในนี้ใส่ไม่ได้สักตัวลูกเธออะ
เราบูลลี่
จริงเหรอวะมึง
ทำไม
รับจ้าคุณพี่ต้องรับกระสอบใหม่แล้วนะจ๊ะ
มันเป็นสาวไง เป็นสาวขนาดนั้นเลย
มันเป็นสาวปะ
10 ขวบสาวเออ
คุณพี่
หรือว่า
ใจหมดรักรักหมดใจรับกระสอบใหม่เด้อทักแชทไว้เลยจ้ะเดี๋ยวหนูเข้าไปรวมยอดให้นะ
หรือว่าฉันให้ลูกฉันกินไก่เยอะไป น่าจะใช่มี KFC ปะล่ะ
ไม่เหลือ
ไก่นี่แหละ
ไก่ทอด
นางชอบกินไก่
อุ้ย
มัดย้อม
มัดย้อมเนี่ย
อุ้ยคุณพี่อยากขอซื้ออ่ะ
อืม
น่ารักนะเนี่ย ได้
รอค่ะได้เลย เดี๋ยวรอหนูไลฟ์เสร็จหนูเข้าไปรับยอดให้พี่ๆทุกคนนะคะ
ถูกใจเลย
มีแต่คนอ่ะ
น่ารักมาก
อืม
เนี่ยโอ้น่ารักเนาะเจ้าหญิงนี่เธอ
น่ารักมากเจ้าหญิงเจ้าใจ
อันนี้อะไรเนี่ย
โครงกระดูก ดิสนีย์ค่ะดิสนีย์
เจ้าหญิงเจ้าใจ
อ่ะ
แล้วพี่ไม่จัดการ นี่ครับผม
น่ารัก
ลูกค้าคอมเมนต์อะไร
กระสอบเท่าไหร่คะ
3,500ค่ะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทเป็นสเวตเตอร์ฮูดเด็กเกรด A ประมาณ 150 ตัวบวกลบนะจ๊ะ
เด็กโตน่ะพี่
ไม่ใช่เด็กแบบว่าไม่ใช่เด็กทารกนะ
เบบี้
ไม่ใช่เบบี
เป็นเด็กแบบ
ไม่ได้เด็กเดือนพี่
โต โตแล้ว
เด็กสมัยนี้มันโตแต่10 ขวบจากลูกเพื่อนหนูไม่ได้หรอกอ่ะแบบเด็กเล็กอ่ะเอ้ย
3 ขวบ
โอเคเอาใหม่พี่เมื่อกี้เอาใหม่เด็กประมาณ3 ขวบขึ้นไปนะคะ
ประมาณไซส์95 ถึง
เออ
ฉันไม่รู้อ่ะเพราะฉันไม่มีลูก
ถึงแม่
150
เออ95 ถึง 150โดยประมาณพี่อย่าไปฟังมันนะเนี่ย
แชมเปี้ยนเออ พี่ลูกหนู10 ขวบแต่เหมือน
อ้าวคุณถนอมศักดิ์สวัสดีจ้า
เหมือนเป็นเหมือน เหมือนเป็นสาวมากแล้วอะ <laughs> ไม่ใส่อะไรอย่างนี้แล้วนะ
คุณถนอมศักดิ์ไปเปิดร้านเป็นไงบ้าง
เออใช่ร้านพี่โจหรือเปล่า
อืม คุณถนอม
ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยอ่ะแคลิฟอร์เนีย ไอหมีเนี่ยพี่เจอบ่อยมากเลยอ่ะ
อืม หมิงแคลิฟอร์เนีย
อุ้ยน่ารักเท่ๆเลย ใส่ได้ทั้งเด็กชายเด็กหญิงเลยนะพี่
เยอะจังวะ
มัน105ไงเธอ
หันมาก็ยังเยอะหันมาก็ยังเยอะ
เออขนาด ลูกค้าว่าจะเข้ามาฉันก็ไปคุยกับลูกค้าตั้งนานแล้วนะนี่
อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย
มันยังไม่ไปไหนเลยยังไม่ยุบ
เดี๋ยวฉันจะไปจับให้ดู
นี่สนูปปี้จ้า
อุ้ย
เป็นแจ็คเก็ตอย่างนี้เท่ๆนะ
หล่อเท่เหล่ท่อนี่ โอ้โหเท่มากเลยเนาะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย NFL Team อย่างหล่ออย่างเท่เลยครับ ถ้าร่มดอกไม้มีของไหมครับหมดเกลี้ยงเลยจ้า
ผ้าล่มอ่ะลูกค้าเขามีป้ายอื่นนะตอนเนี้ย
ได้เลย
JR พี่โจ๊กยังลูกนึงไม่รู้เหลือ JR JR ลูกสุดท้าย
JR เก็บไว้ให้พี่โจ๊กยังอะไร ยัง
แก๊ป
อ้าวลืมอ่ะ
JR ลูกสุดท้ายแล้วก็ นกแก้วแล้วก็กระทิง
อ่ะ JR นกแก้วกระทิงจ้ะ
นอกนั้น เกลี้ยง
สวย
ขนาดเอามาเกือบ10ป้ายยังไม่
ไม่พอ
พอลูกค้า
ลูกค้าที่นี่ขายเก่งมากจ้ะ
โอ้เดี๋ยว
จอแดนแบบหลายตัวมาก
น่ารักมากเลย
เห็นหมีไหม
จอแดน
น่ารัก
น่ารักสีส้ม อุ้ย
จอแดนอีกแล้วค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยสว ย
ทำไมน่ารักอย่างนี้ใหม่กริบเลยอ่ะ
อะไรอีกแล้วล่ะ
แชมป์ แชมป์สวย
มัดย้อมค่ะ
โอ้ยใหม่มากเลย
เธอช่วยฉันจับหน่อยดิ Under แต่หมวกนางก็แบบ
ใหญ่ไปแล้ว
พี่ดูดิสวยจัดน่ะ Under แล้วหมวกก็เขียน Under ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่อะไรนะพี่ไปไวหน่อยมันมืดแล้ว
ใช่ใช่
จริงๆเนี่ยมันมืดมันมองไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
อะไร
ใช่เหรอ
มืดจริงเธอดูในกล้องดิ
กี่โมง
ไม่รีบเนาะไม่รีบ
โอ้ 5:30เอง
ใช่ต้องรีบ
ไฟแบบไฟมืด
แต่ไฟมัน นี่แหละคือหน้าหนาวที่แท้ทรู
Under เหมือนกัน
พี่เจนเป็นไรอ่ะ
แชมเปี้ยนพี่
ทำกับข้าวให้ลูกก่อน
พี่เจน
เซ้ยเลย
จำดังมากเลยนะลุง
ลุงเจน
อะไรเนี่ยเฮอเล่เฮอเล่ลายทหาร
ที่แขนที่แขน
หล่อๆเท่ๆเลยค่ะ อ่ะไง
แอโร่แอโร่
พี่เราอะ รีวิวอะไรให้ดูหมดไม่เขินไม่อายพี่เอ้ย ลูกค้าจะได้เห็นสภาพจริงๆในกระสอบเนาะอุ้ย Quiksilver big logo ไม่วางด้วยเหรอเธอ
Quiksilver
พี่แม่เขารู้ว่าไหนสีผู้หญิงเขาก็วางแถวสี
ไม่
ไหม
ผู้หญิง
พอแล้ว
เผื่อมันขาดเหลือ
รัสเซล
ซิปสวมรวมกันนะจ๊ะพี่อะไรนี่
พี่น่าจะ
ดีงามพระราม8ลูกหลานๆได้ใส่เต็มบ้านอ๋อ เอฟไปเผื่อลูกหลานใช่ไหมคุณพี่
ใช่พี่อันดับแรกเนี่ยเราเลือกไว้ลูกหลานเราใส่ก่อนที่เหลือเราเอาไปขายหรือจะบริจาคอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลย
ใช่ หล่อๆเลยตัวนี้ อ๋อแสดงว่าคุณพี่จะดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยเธอเอาป้ายประมาณ
ได้บุญด้วยได้กุศลนะคะได้เงินด้วยนะคะ
ลูกหลานก็ปราบปลื้ม
หืมแชมป์ทำไมออกลั่นจังอะ
โอ้โหก็มืดมากเลยอะ เอานินจาโอ้โหแชมป์หรอก
เรามาดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคุณพี่ แล้วแบบเอ้ยออกประมาณไหนเนาะอย่างนี้นะพี่เนาะ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะ
แชมป์สวยทุกตัวเลยอ่ะ
โอ้โห แถม โอ้ยเนี่ยการ์ตูนหัวกะโหลกสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะ พี่ใครอยากดูออกอะไรบ้างขอเวลาพวกหนูแป๊บเดียว
อีกตัวหนึ่งว่ะ อันนั้นป้านินจาปะ
มุกเอามาอีกตัวหนึ่ง
อันนั้นไม่มี
เอาอะไร
อันนี้ไหม
มาละ
มันมีสามตัวสี่ตัวนะเธอ
อืม
ก็นั่นไง
อันนี้มันหมีอะไรวะนี่เอาไว้ด้วยกันปะ
นั่นไงนินจาเต่าน่ะ นินจาเต่าก็ใช่เธอ
อืม
สี่ตัวข้างล่างไงแพทเดี๋ยวอันนั้นอะกองนั้นอะไร
เออ อันนั้นอะสกรีนสีเออนี่ก็ได้ Quicksilver เฮ้ยเราโยนมาให้พี่เมฆตั้งเยอะเราเก็บใส่ถุงไว้เปล่าวะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้แค่นี้ก็ปังแล้ว โอ้โหแต่ Quicksilver
ถ่ายรูปมาติดเลย
Quicksilver สวยสวยมากปักแขน โอ้ยแบรนด์แชมป์ทั้งหมดแชมป์ตัวนี้คือใหม่มาก
นี่แกเอาโทรศัพท์เก็บเข้าไปห้องเหมือนเดิม
ไง
ไม่มี
โทรศัพท์
หูวะ
เดี๋ยวไปดูดิ
ทำไมหูมันจะแบบนั้น
ลูกค้าจะทำมา
ลูกค้าจะมาไม่ถูกหรือเปล่า
คุณเสียงหูว่าแบบ
แค่ยกขากระดูกยังลั่นก๊อบเลยว่ะเลย
ไม่มันต้องใช้เวลาจริงๆนะ
ค่ะยกกระสอบ 3,500 จ้ะสเวตเตอร์ฮู้ดเด็กนะคะพี่ 3,500 บาทเท่านั้นค่ะเด็กชายเด็กหญิง3 ขวบขึ้นไปนะจ๊ะแบรนด์มีให้ลุ้นนะคะพี่ งานสะอาดสะอาดจะซื้อไปขายซื้อไปบริจาคซื้อไปใส่ได้หมดเลยนะจ๊ะคุณพี่
เออทำไมหัวตัวนี้อุ๊ย
ไหนเธอ
ไม่เห็นหน้าเลย
อ้าวตัวนี้ขายด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยมารวยหลบไปครับ
ใครสนใจคุณพี่รีบแคปเลย 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ